โอเคอะ มา เมื่อวานถึงข้อ นี้ อะ เดี๋ยวเฉลยก่อนก็ได้ อะ ดูข้อห้ากันนะครับ เขาบอกว่ารถยนต์แปดคันนะครับ แต่ละคันบรรทุกได้จำนวนเท่ากันเป็นจำนวน520 คน ก็คือจะสื่อว่าแปดคันน่ะบรรทุกได้520 คนนั่นแหละ อืมแปดคัน ขออนุญาตเขียนสั้นๆนะ ได้520 คน อืมแบบนี้ ถ้านักเรียน325คนต้องใช้รถกี่คัน ซึ่งเราไม่รู้อะว่าใช้รถกี่คัน เพราะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามอะมันคือสิ่งที่เราอยากรู้ ดังนั้นเราจะให้มันเป็นตัวแปรเนาะ เราก็จะให้มันเป็น y คันแบบนี้ นะครับ ทีนี้พอเราจะให้เขาเป็น y คันนะครับ เราก็จะเขียนไปเป็น y คัน ได้325คน อืม ทีนี้เอามาตั้งเป็นเอามาตั้งเป็นสัดส่วนนะครับ ก็คือ อะตีช่องไว้ แต่ทีนี้สมมติตอนพวกแกสอบพวกแกไม่ต้องตีช่องตามครูนะครูจะตีช่องให้เรารู้เฉยว่าใครอยู่บนใครอยู่ล่าง ตอนสอบจะเขียนตัวเลขลงมาเลยก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียส เท่ากับ อืมแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ทีนี้ดูนะครับสองฝั่งเนี่ยมันจะมี คัน กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นคน คนละหน่วยนะคันกับคนไม่ใช่หน่วยเดียวกันนะครับ โอเค ฝั่งหนึ่งให้เป็นคัน ฝั่งหนึ่งให้เป็นคน แบบนี้ จริงๆหลายคนเมื่อวานที่ทำมาเท่าที่ดูอะ ก็ ค่อนข้างเขียนรู้เรื่องแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นสัดเป็นส่วนหรือว่าแบบ ชัดเจนเท่าที่ควรอะไรเงี้ยเพราะนั้นเวลาอ่านมันก็อาจจะงงๆอะไรเงี้ยครับ ปัญหาคือถ้าสมมุติมันถูกอยู่แล้วมันก็รอดตัวไปอะเนาะแต่ถ้ามันผิดอะมันจะกลับไปย้อนหายากมากเลยว่าแบบมันผิดจากตรงไหนอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้พยายามตั้งเป็นสัดเป็นส่วนเหมือนที่ครูตั้งแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าเริ่มต้นยังไง ไปผิดขั้นตอนไหนมันจะได้แนะนำให้ได้ถูกอะไรเงี้ยนะครับ โอเคมาดูที่ฝั่งหน่วยที่เป็นคันก่อนนะ ฝั่งหน่วยที่เป็นคันนะครับเขามีให้เลือกอยู่สองตัวนะครับไม่ ไม่เป็นเลขแปดก็เป็น y นี่ไม่เป็นแปดก็เป็น y เพราะฉะนั้นมีให้เลือกลงสองช่องไม่ช่องบนก็ช่องล่างแบบนี้ นะครับเลือกเลยฝั่งคันตามใจฉันอยากให้ y อยู่ล่างใส่อยากให้ y อยู่บนใส่ ถ้า y อยู่บนแปดก็อยู่ล่าง ถ้า y อยู่ล่างแปดก็อยู่บนนะครับคุณก็เลือกเอาเลยว่าคุณจะให้ใครอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ แต่เมื่อคุณเลือกนะครับสมมติคุณเลือกให้ y อยู่ข้างล่าง แปดอยู่ข้างบน เวลาแก้สมการคุณจะเหนื่อยเพราะคุณจะต้องมานั่งย้าย ey ขึ้นไปข้างบนอีก มานั่งย้ายเลขอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งลงมาอีกฝั่งหนึ่ง ค่อนข้างย้ายเกือบสามขั้นตอนอะนะครับมันก็จะปวดหัว แต่ถ้าคุณเลือกเอา y อยู่ข้างบน y ของคุณจะอยู่กับที่ แล้วคุณจะย้ายแค่แปดตัวล่างขึ้นมาข้างบนแล้วจบ ดังนั้นบอกบุญก็คือ เอา y หรือตัวแปรอยู่ข้างบนจะดีกว่า เอาแปดอยู่ข้างล่างก็จะ work กว่าแบบนี้ แต่ใครอยากผิดท้าทายตัวเองไม่ว่ากันครับคุณจะเอาแปดอยู่บน y อยู่ล่างก็เรื่องของคุณ นะครับถือว่าเตือนแล้วนะครับ ใครอยากทำก็ทำไม่ได้ผิดอะไรเนาะ โอเคทีนี้ฝั่งของที่เป็นคันนะครับเราเลือกแล้วว่าเขาจะให้ใครอยู่บนใครอยู่ล่างนะครับก็คือ y อยู่บนแปดอยู่ล่างทีนี้ดูฝั่งคันเรียบร้อยติ๊กถูกเอาไว้ให้เรารู้ว่าเอ้ยเราเสร็จแล้วนะฝั่ง y ที่เป็นคันเนี่ย ต่อมาฝั่งคนนะครับมีให้เลือกอยู่ระหว่าง 520กับ325ฝั่งที่เป็นคนเมื่อฝั่งคันเราเลือกตามใจฉันแล้ว ฝั่งคนจะเลือกตามใจฉันไม่ได้เพราะฝั่งที่เป็นคันน่ะเรา fix เขาไว้แล้ว เรากำหนดแล้วว่าใครอยู่บนใครอยู่ล่างดังนั้นคนก็ต้องตามนั้นนะครับ ห้ามย้ายข้างนะครับ ดังนั้นดู ดูของ y ก่อนนะครับ y คันเนี่ยนะครับ ซึ่งเราให้ไอ y คันอะมันอยู่ข้างบน เราให้ y คันเนี่ยอยู่บน แล้วแปดเนี่ยอยู่ล่าง อะช่างมันที่กยะ อะแล้วเราให้แปดเนี่ยอยู่ล่าง y ให้หนูดูนะครับว่า y อะเราเทียบกับจำนวนกี่คนกันแน่ y เทียบระหว่าง520หรือ325ครับ เรียกเลขที่ 26 26อยู่ไหน
อยู่นี่ครู
อืม y เทียบกับใคร y เทียบกับ520หรือ325
325
325เพราะครูเขียนเอาว่า y ได้325ดังนั้นถ้า y อยู่บน325ก็จะ อยู่ข้างบนนะครับ ต่อมาแปดนะครับอยู่ข้างล่างให้หนูดูว่าแปดของเราอะที่เป็นแปดคันอะ เทียบอยู่กับกี่คน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแปดเนี่ยเทียบอยู่กับ ห้าร้อยยี่สิบ ก็เอาห้าร้อยยี่สิบเขียนไว้ข้างล่าง แบบนี้ เสร็จปุ๊บพอเราได้แบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ทำการแก้สมการซะก็คือจะได้เป็น y ส่วนด้วยแปด เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วย ห้าร้อยยี่สิบ ฝั่งของ y ส่วนแปดครูเห็นว่ายังไง y ก็เป็นตัวแปรเนาะ ให้เขาเป็นฝั่งตัวแปรไว้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ตัวเลข ก็คือสามร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวเลขห้าร้อยยี่สิบเป็นตัวเลขแสดงว่าฝั่งของตัวเลขเนี่ยไม่ต้องย้ายข้างแล้วเขาอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่แล้วนะครับมาดูฝั่งตัวแปรนะครับ y เนี่ยเป็นตัวแปร แต่เลขแปดอะมันไม่ใช่แปดมันเป็นตัวเลขไงเพราะฉะนั้นต้องย้ายย้ายเขากลับไปอยู่ฝั่งตัวเลขซะ กลับไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ นะครับย้ายข้างกลับมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราย้ายข้างนะครับ ก็คือเราจะย้ายให้จากหารนะครับให้กลายไปเป็น คูณ เพราะ y ส่วนด้วยแปดมันคือ y หารด้วยแปดอะ มันคือการหาร ดังนั้นฝั่งตัวแปรครูย้ายแปดไปแล้วมันก็จะเหลือแค่ y ใช่ป่ะ เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วยห้าร้อยยี่สิบ ไอ้แปดที่หารอยู่เราย้ายข้างมาฝั่งตัวเลขเราย้ายจากหารมาเป็น คูณ ทันปะ แล้วเราก็ทำการหารให้เรียบร้อยซะนะครับขอดูก่อนห้าร้อยยี่สิบมันหารแปดได้ปะวะ แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปด ลบเหลือสี่ศูนย์แปดห้าสี่สิบ ได้แสดงว่าห้าร้อยยี่สิบหารแปดได้ ดังนั้นก็ใช้แม่แปดตัดแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้การตัดก็คือตัดล่างกับตัดบนแบบนี้ นะครับ หรือใครบอกว่าไม่เอาไม่อยากตัดแปดหนูมองเลขไม่ออกหนูไม่มั่นใจแต่หนูรู้ว่าสามสองห้ากับห้าสองศูนย์ยังไงแม่ห้าก็หารได้ ก็ตัดตัวนี้ก็ได้ครับหนูจะเอาสามสองห้าตัดกับห้าสองศูนย์ด้วยแม่ห้าก็ได้ มันได้หมดนะครับไม่ได้มีการ fix ว่าใครได้หรือไม่ได้นะครับเลือกเอาแต่เผอิญว่าครูหาร e แปดมาแล้วว่ะครูก็จะใช้แปดแล้วกัน นี่สองตัวนี้ อะแปดหนึ่งแปด เราเอาห้าร้อยยี่สิบหารแปดได้ หกห้าแล้ว นะครับทีนี้หกห้ากับสามสองห้าแน่นอนห้าลงท้าย ยังไงแม่ห้าก็ตัดได้ถูกปะ เผลอๆหกห้าตัดได้ด้วยอะ หกห้า ขออนุญาตทนนะ หกห้านะครับ ลองดูว่ามันจะคูณด้วยอะไรถึงจะได้สามสองห้านะครับซึ่งแน่นอนว่าแม่ห้าเนี่ยคูณด้วยเลขคู่อะยังไงห้าคูณด้วยเลขคู่มันก็จะลงท้ายด้วยศูนย์ใช่ปะตัดเลขคู่ไปได้เลย ลองหาแม่คี่เอาเลขคี่ก็พวกเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าอย่างเงี้ยครับ ลองกะกะดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นครูมองว่าถ้าครูคูณสามเนี่ยเดี๋ยวครูเอาหกคูณสามได้แค่18ยังไงก็ไม่ถึงสามร้อยเพราะฉะนั้นครูเอาห้าดีกว่า เพราะมีแนวโน้มว่าหกคูณห้าได้สามสิบเดี๋ยวทดเนี่ยน่าจะมีสามสองห้าอาจจะเกิดขึ้นได้ อะเพราะนั้นนี่มันคือการลองคิดในหัวคร่าวๆคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งสุ่มในการคูณไปเรื่อยๆอะห้าคูณห้าได้25ใช่ป่ะ ใส่ห้า ทดสอง หกห้าเนี่ยสามสิบทดอีกสองยังไงก็เป็นสามสิบสองใช่ป่ะ ก็แสดงว่าหกสิบห้าคูณห้าได้สามร้อยยี่สิบห้าดังนั้นใช้แม่หกห้าตัดได้เลย อะใช้อันนี้เหลือหนึ่งนะ อันนี้เหลือห้าเพราะนั้นถ้าเอาห้าคูณกับหนึ่งเนี่ย ยังไงก็ได้ห้าเนาะเพราะนั้น y ก็จะเป็น ห้าตอบห้าคันนั่นเองจบ ก็สมเหตุสมผลเนาะ แปดคันได้ต้อง520คนพอเหลือแค่325คนรถมันก็ต้องไม่ต้องรถมันก็ต้องไม่ใช้เยอะอะเพราะว่าหนึ่งคันมันบรรจุได้เท่ากันอะยังไงก็หนึ่งคัน อะสมมติตีไปเนี่ยคันละเนี่ยหกสิบคน65คนสมมตินะ มันมีแค่สามร้อยอะครับมันก็ไม่ต้องจำไม่มันมันไม่จำเป็นต้องใช้รถเยอะขนาดนั้นอะใช้ห้าคันก็เหมาะ ก็เหมาะแหละเพราะว่า เนี่ยคนมันก็เท่าเนี้ยไม่ต้องไปนั่งแบบโหฉันงบเยอะฉันใช้เจ็ดคันไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ คิดตามความที่โจทย์มันกำหนดให้ก็พอนะไม่ต้องคิดเองนะครับ อะโอเคข้อห้าประมาณนี้นะครับมาดูข้อหกกัน ข้อหกนะครับ คนงานรับเหมาก่อสร้างแปดคนนะครับทำงานเสร็จในเวลา36วันนะครับสมมุติว่าแปดคนนี้ทำงานแบบเท่าเทียมกันสุดๆเลยนะให้คิดในความเป็นโลกอุดมคตินะครับไม่ต้องคิดว่าอุ๊ยเดี๋ยวแปดคนมันต้องมีหนึ่งคนอู้งานว่ะคนหนึ่งขยันทำงานมากๆอะไรเงี้ยไม่ต้องนะตีความว่าแปดคนนี้ทำงานเท่ากันแบบมากๆเลยนะ อ่าเพราะนั้นแปดคนทำงานได้สามหกวัน ถ้าต้องการให้งานนั้นเสร็จเร็วขึ้นจากเดิมสี่วันแน่นอนว่าเสร็จเร็วขึ้นก็คือต้องการให้งานมันเสร็จภายใน 32วัน นะครับเขาอยากรู้ว่าใน32วันต้องใช้คนงานทั้งหมด กี่คนอะมาเทียบกัน ขออนุญาตแบ่งสองฝั่งนะ แปดคน ใช้เวลา สามหกวัน ต่อมา ถ้าอยากให้เสร็จเร็วขึ้นใช้ทั้งหมดกี่คนเนี่ยโจทย์ถามกี่คนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสิ่งที่โจทย์มันอยากถามเราอะคือมันคือตัวแปรใช่ปะ ก็ให้ไปเลยไม่เป็น x เป็น y เป็น z ก็ตามใจฉันอะ อยากเลือกใครก็เลือกมาสักตัวหนึ่ง อะให้ y คนก็ได้ ใช้เวลา 36ลบสี่วัน ก็คือ 32วัน แบบนี้ เมื่อวานเข้าไปดูข้อนี้นะครับบางคนก็แสดงอะไรมาไม่รู้แต่ว่าตอบเก้าคนไว้ก่อนนะครับอาจจะเห็นของเพื่อนมาว่าเป็นเก้าคนแต่ว่างงวิธีเพื่อนแล้วเขียนไม่ถูกก็เลยเขียนไปเลยว่าเก้าคนอะไรเงี้ย นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับทีนี้เรามาตั้ง ตั้งตามปกติที่เราตั้งกันก่อน มีคำว่าปกติว่ะบางคนเริ่มเริ่มแบบเอ๊ะ มึงเริ่มเหลี่ยมกูแล้ว อะไม่เป็นไรเราให้ดูให้เปรียบเทียบกับความแตกต่างกันก่อนนะครับ อะแน่นอนนะครับว่าหนึ่งมันมีหน่วยคน กับมันมีหน่วยวัน อะ ใส่ช่องเอาไว้เหมือนเดิม ใส่ขีดรอไว้ ใส่ขีดรอไว้แบบนี้ นะครับอะเหมือนเดิมดูฝั่งคนก่อนฝั่งคนมีให้เราเลือก y กับแปดเนาะ มี y กับแปดครูบอกแล้วมีตัวแปรเอาตัวแปรใส่บน เอาเลขใส่ล่างจะง่ายกว่า ทีนี้ได้ y อยู่บนแล้วไปดูดีว่าฝั่งวันเนี่ยดูซิว่า y เทียบกับใครอยู่ y เทียบกับ36วันหรือ32วันอะขอเรียกเลขที่สามครับ สามอยู่ปะ งั้นเปลี่ยนเป็นเก้าดีกว่า เก้าอยู่ไหมครับ เก้าใคร ปิยทัศน์ อยู่ปะ เอางี้เราเรียกใครไม่อยู่เดี๋ยวเราให้เขาทำงานเพิ่มดีกว่า อะคนแรกนะเรียกปิยทัศน์ไม่อยู่ มันหลอยมันหลอยไปหลับ ทดไว้ก่อนปิยทัศน์ เรียกเลขที่ 17แล้วกันใคร17ชยานิด
ว่าครูถามว่าอะไรนะ
ครูถามว่าตอนนี้นะเอาแบบปกติก่อน ครูเทียบ y อะอยู่ข้างบนถามว่า y อะเทียบวันคือ36วันหรือ32วัน
หนึ่งนะ เทียบสามสิบสอง
อืมเทียบสามสิบสองเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งปกติถ้า y อยู่บนสามสิบสองควรอยู่บนหรือควรอยู่ล่าง
อยู่บน
อยู่บน โอเคขอบคุณมากต่อมาดูแปดนะครับแปดอยู่ข้างล่าง แปดอยู่ข้างล่างแล้วแปดเนี่ยเทียบกับสามสิบหกใช่ปะ เพราะฉะนั้นถ้าแปดอยู่ล่างสามสิบหกก็จะ อยู่ข้างล่างด้วย แบบนี้นะครับอะเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้สมการนะครับมา Y นะครับเท่ากับ สามสิบสองส่วนสามหก ฝั่งสามสองส่วนสามหกไม่ต้องย้ายเนาะเพราะว่าเป็นฝั่งตัวเลข ฝั่ง y ส่วนแปดเป็นตัวแปรอันนี้ครูพูดเร็วนะครูไม่มานั่งเขียนให้ดูนะ y ส่วนแปดเนี่ยเป็นตัวแปรซึ่ง y ไม่ต้องย้ายเนาะไอ้แปดที่หารอยู่ต้องย้ายมา คูณใช่ปะ อะทีนี้ แปดคูณอะไรได้สามหกมีไหม แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบแปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบอะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเอาสามสองคูณแปดอะ สิบหกทดหนึ่ง สองห้าหก สองห้าหกแล้วก็เดี๋ยวไปหารด้วยสามหกอีกนะ ก็อะขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับ จำคำตอบไม่ได้ อืมมันจะได้ออกมาเป็นเจ็ดจุดหนึ่ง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 อะไรเนี่ยแหละ อะคนแล้วกัน อะอย่างแรกที่ทุกคนรู้สึกได้คือมันไม่ make sense เพราะหนึ่ง ทำไมจำนวนคนมันถึงเป็นเจ็ดจุดหนึ่ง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 ถูกปะ อะเนี่ยคือปัญหาแรกนะครับ อะต่อนะ ปัญหาแรกคือเจ็ดจุดหนึ่ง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 คนเนี่ย มันไม่ใช่คนแบบคนเต็มเต็มอะมันไม่ใช่เจ็ดคนแปดคนนะแต่มันเป็นเจ็ดจุดหนึ่ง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 คนเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นนี่คือปัญหาหนึ่งแล้วว่าเอ้าก็เทียบเหมือนข้อห้าทำไมข้อนี้มันดันมีปัญหาวะ นี่คือปัญหาแรก สองพูดแบบไม่คิดมากเลยอะใช้การปั่นเลขก็ได้อะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นคนนะถ้าเป็นคนนะสมมติเจอกรณีแบบเนี้ยเขาจะบอกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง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 เนี่ย ยังไงก็ตามให้ดูเลขถัดไปเนี่ยไม่เกินห้าเนี่ยยังไงก็ปัดลงถูกปะเราเคยเรียนปัดเลขมาตอนประถมเนาะ ไม่เกินเลขห้าเนี่ยถือว่าปัดลงดังนั้นเนี่ยปัดหนึ่งหนึ่งหนึ่งทิ้งมาเลยแล้วตอบเจ็ดคน ทันปะหรือเขาเคยพูดแบบนี้ว่าอย่างเช่นสมมติเจ็ดจุดห้า เลขห้าเนี่ยมันเกินห้ามันต้องปัดขึ้น งั้นปัดเป็นแปด แต่ถ้ากรณีคนอะอย่างที่ครูพูดอะ ถ้าเป็นกรณีคนนะ กรณีคนอะเราจะไม่ปัดขึ้นครับเพราะเราถือว่ามันยังไม่ถึงแปด เราจะนับเป็นอีกคนหนึ่งไม่ได้ ดังนั้นถ้าเป็นแบบเนี้ยให้ปัดลงครับกรณีคนอะปัดลงยังไงก็ตอบเจ็ดอยู่ดีอะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะปัดขึ้นหรือปัดลงถ้าเป็นการนับแบบคนอย่างเงี้ยคนหนึ่งคนอย่างเงี้ยสิ่งของหนึ่งสิ่งของเงี้ยถ้ามันยังไม่ถึงเลขเลขนั้นๆอะเราจะไม่ปัดขึ้นเราจะปัดลง อะอย่างเงี้ยถ้าสมมติครูปัดเป็นเจ็ดคนใช่ป่ะ อะงั้นตอบเลยเจ็ดคน อะงั้นครูตอบเจ็ดคนนะ เจ็ดคนใช้เวลา34 วันถ้าทุกคนออกแรงเท่ากันนะ ขออนุญาตถามเลขที่23ครับ ใช้23
หนูเอง
หนูเองหนูเองหนูไหนวะ
หนูฟ้าใสไง
อ๋อฟ้าใสโอเคโอเคอะครูถามฟ้าใสนะ สะแปดคนเนี่ยทำงานช่วยกันเนี่ยใช้เวลา36
อืม
วัน
อืม
ตอนเนี้ยอยากให้มันงานเสร็จเร็วขึ้น ครูปัดลงเหลือเจ็ดคนเนี่ย หนูว่า make sense ป่ะ
<laughs> ไม่
ไม่เพราะครูก็ครูพูดแล้วไงว่าเราสมมุติเลยนะว่าหนึ่งคนน่ะ ทำงานเท่ากันเลยนะ มันมีตั้งแปดคนอะมันยังใช้36
อือหือ
วันเลย แล้วคนมันล้นลงมางานมันจะเสร็จเร็วขึ้นได้ไง ถูกปะ
ใช่
เออโอเคขอบคุณมากครับ อะเพราะฉะนั้นนะครับแสดงว่าข้อเนี้ยมันตั้งแบบข้อห้าไม่ได้ครับ เพราะข้อเนี้ยมันไม่ใช่สัดส่วนแบบปกติ ข้อเนี้ยเราเรียกมันว่าสัดส่วนแบบผกผัน แสดงว่าคำว่าผกผันนั่นหมายความว่าคุณต้องตั้งให้มันสลับกันครับ ขออนุญาตลบนะ อะขออนุญาตเขียนในร่างต่อด้วย y เท่ากับสมมติ7.111เนี่ยอะแล้วปัดเป็นเจ็ดคนเนี่ย อันเนี้ยคือวิธี ผิด ขออนุญาตเขียนวิธีถูกนะ แปดคน ใช้เวลา36 วัน เพราะนั้น y คน ใช้เวลา32 วัน อะจะตั้งแบบเดิมก็ได้ครับไม่ได้ว่าอะคน กับวัน อืมแบบนี้ ทีนี้ อะเทียบเหมือนเดิมเลย อะดูนะครับ ครูขอพูดเร็วๆเลยนะ คนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับมีให้เราเลือกไม่ y ก็เลขแปดเนาะ เอา y อยู่บนง่ายดี เอาแปดอยู่ล่างดีกว่า เดิมเนี่ย y มันอยู่บนแล้ว y มันเทียบกับ32ใช่ไหม ถ้าเรารู้ว่ามันมีความเป็นผกผันน่ะอย่างเมื่อกี้ถ้าเราลองผิดลองถูกมาแล้วเราจะรู้ว่าตั้งแบบปกติไม่ได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่า y เนี่ยมาเทียบกับ32ที่ตั้งไว้ข้างบนน่ะเทียบไม่ได้ครับ คุณต้องมองให้ y เนี่ยไปเทียบกับ36แทนครับ และเขียน36ไว้ข้างบน ขณะที่แปดเนี่ยที่มันควรจะเทียบกับ36อะ มันต้องอยู่ข้างล่าง แบบนี้ แล้วย้ายข้างนะ y นะครับเท่ากับ36ส่วน32นะ ครูย้ายแปดที่หารอยู่เนี่ย ย้ายมาคูณเลยนะครับ แล้วตัดตัวเลข แปดหนึ่งแปด แปดสี่32เนาะ เหลือ36หารสี่36หารสี่ก็ใช้แม่สี่ได้ สี่หนึ่งสี่สี่เก้า 36แสดงว่า y เนี่ยได้ออกมาเนี่ยนะครับเป็น เก้าคน อันเนี้ย make sense เพราะคนเพิ่มแสดงว่าคุณจะมีคนมาช่วยทำงานแล้วงานของคุณจะเร็วขึ้น เวลาที่ใช้มันก็จะน้อยลงครับ แสดงว่าการตั้งแบบเนี้ย ถือว่า make sense จบ ทันปะ แล้วบางคนถามว่าโอเคถ้าสมมุติว่าเข้าใจในสิ่งที่ครูพูดนะ ครูแล้วถ้าหนูเจอแบบเนี้ยหนูจะต้องมานั่งทำผิดถูกๆแบบเนี้ยเหรอหนูต้องมานั่งทำผิดก่อนใช่ไหมพอได้คำตอบไม่ make sense แล้วค่อยมาทำถูกใช่ไหม คำตอบคือจริงๆมันมีวิธีการดูอยู่ครับ คุณก็สังเกตจากตอนที่คุณเขียนนั่นแหละเช่น ย้อนกลับมาตรงนี้นะขออนุญาตซูมนะ อะดู ให้เราดูแนวโน้มก่อนครับ คุณต้องคิดให้ได้ตั้งแต่ต้นเลยว่าแนวโน้มของคำตอบน่าจะเป็นอะไร เช่น มันจะมีฝั่งคนใช่ปะ ฝั่งคนนะ กับฝั่งของวันนะ อะเขียนเห็นที่กูเขียนลูกศรถูกลงมาเนาะ ลองไล่แนวโน้มดูดิ ว่าแนวโน้มเป็นยังไง เช่น36ขออนุญาตดูฝั่งวันก่อนนะ ฝั่งวันเนี่ยมันจะไล่จาก36เนี่ยไล่ลงมา32ใช่ปะ อะขอเรียกเลขที่20 20
ฮะ
อืมฟัง ครูถามว่าถ้าครูไล่จากฝั่งวันนะ
อืม
สามสิบหกอะไล่ลงมา32อะ
อืม อืม
ถามว่าจำนวนมันมากขึ้นหรือลดลง
ลดลงดิ
อืมลดลง เขียนไว้ก่อนลดลง อะมาดูแนวโน้มของฝั่งคนบ้าง แปดคนไล่ลงมา y คน เอ้ยครูแล้วจะรู้ได้ไงอะว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะคำตอบคือใช้การวิเคราะห์ของตัวเองครับ ลองคิดดูดิว่าแปดคนเนี่ยทำงาน36วันเนี่ย ถ้าเราอยากได้จำนวนวันที่มันเร็วขึ้นอะ ไอ้32วันอะ จำนวนคนมันควรจะมากกว่าแปดคนหรือควรจะน้อยกว่าแปดคนต้องคิดเองได้ครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคิดแล้วว่า เออถ้าสมมุติว่าแปดคนเนี่ยมันใช้เวลา36พอมันเหลือ32 วันสมมุตินะสมมุตินะความคิดคุณนะ สมมุติว่า32 วันคุณคิดว่าเอองั้นใช้คนน้อยลงดีกว่า ถ้าสมมติว่าใช้คนน้อยน้อยลงนะ คุณบอกว่า y น้อยลง สมมติตีว่า y เป็นหกสมมตินะตีว่า y เป็นหกก่อนเพราะคุณบอกว่าคนมันจะน้อยลงใช่ป่ะ แสดงว่าแนวโน้มจากแปดคนมาหกคนอะ มันจะลดลง ถ้าคุณเทียบสองฝั่งคุณจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งลดลง ฝั่งหนึ่งก็ลดลง อย่างเงี้ยถ้ามันลดลงเหมือนกันอะมันจะเป็นสัดส่วนแบบปกติครับ ถ้าคุณคิดแบบเนี้ยคุณก็จะไปตั้งแบบข้อห้า ที่บอกว่า y อยู่บน y เทียบกับสามร้อยยี่สิบห้า สามร้อยยี่สิบห้าก็จะอยู่ข้างบน นี่คือกรณีแบบปกติครับที่เราจะตั้งแล้วเราดูแนวโน้ม ทันปะ แต่กลับกัน ถ้าคุณมี common sense นะแบบว่าคิดได้นิดนึงอะคุณจะรู้ว่า เฮ้ยทำงานให้มันเร็วขึ้นอะคนมันก็ต้องเยอะขึ้นดิ มันจะมาน้อยลงได้ไงอะคนน้อยลงมันจะมาช่วยกันมันก็เสร็จไม่ทันนะดิ คุณก็ต้องตีความได้แล้วว่าไอ้วายคนอะมันควรจะมากกว่าแปดคน คุณต้องคิดให้ได้ก่อนแบบเนี้ยยังไม่ต้องส่งคำตอบนะว่า y เป็นเท่าไหร่นะคิดให้ได้พอว่าเออยังไงไอ้ y เนี่ยก็ต้องมากกว่าแปดคนเหรอวะ เพราะมันต้องมาช่วยกันทำงานอะ พอมันมาช่วยกันทำงานพอครูบอกว่าเออวายต้องมากกว่าแปดคนดูแนวโน้มนะ แปดคน เพิ่มมาให้มันมากกว่าแปดคนแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลงครับเลขที่